ในตอนแรกใช่ไหมครับในตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะ หนักใจนิดนึงคือวันที่พี่เอสประสบอุบัติเหตุครับผมก็อยู่ด้วย
อืม
ก็เป็นพิธีกรร่วมกันในงาน Big Debate วันนั้นครับแล้วพอเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งครับทางช่องก็ ติดต่อมาบอกว่าอยากจะ ก็คือมอบหมายให้มาเล่นละครเรื่องนี้ให้เสร็จผมก็เลยคุยกับทางช่องว่าแบบ ถ้ามาเล่นอ่ะผมยินดีมากๆนะแต่ว่าผมขออนุญาตสอบถามทางครอบครัวพี่เอสก่อนว่าแบบครอบครัวเขา มีความรู้สึกยังไงบ้างนะตอนนั้นเพราะว่าพี่เอสก็ยังไม่สบายอยู่ แล้วผมขออนุญาตให้ทางครอบครัวเป็นผู้ตัดสินใจแล้วกัน ก็เลยได้โทรไปคุยกับครอบครัวครับครอบครัวเขาก็แบบไฟเขียวให้เราเขาก็รู้สึก เท่าที่ผมรู้สึกนะตอนนั้นนะว่าเขาก็รู้สึกดีว่าถ้าคนที่มาเล่นเนี่ยก็คือให้ผมมาเล่นเนี่ยก็จะโอเคครับแต่ว่าในเวลาเดียวกันครับคือนอกจากเรื่องครอบครัวก็ยังมีเรื่องทีมถ่ายเรื่องกองถ่ายอีกเพราะว่ากองถ่ายหนึ่งเนี่ยก็มีคน 60-70 คนครับเขาทำงานกันมาครึ่งปีแล้วเราจะต้องไปเสียบเข้าไปนี่แบบ ไปเสียบแล้วไม่ใช่แบบ
เราจะงงๆเนาะ
ใช่ครับคืองงด้วยแล้วแบบทุกคนจะโอเคไหมอะไรแบบนี้แต่ว่าเรื่องกองถ่ายสรุปแล้วทุกคนก็น่ารักหมดครับ แต่ว่าถ้าจะบอกว่าเรื่องอุปสรรคจริงๆเลยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของบ
อืม
ทที่ว่าการทำงานกับละครเรื่องนี้เราไม่ได้มาทำไม่ได้มาเริ่มแบบนับศูนย์แล้วก็แบบสามารถสร้าง character แล้วก็เล่นได้เลยแต่ว่าเราต้องมาแกะ character ที่พี่เอสสร้างมาแล้วครึ่งเรื่องแล้วก็ค่อยเอามาสวมตัวเราแล้วก็ไปเล่น
ตรงนี้มันยากไหมเพราะว่าเราต้องเล่นเป็นตัวของพีเอสเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่หลุย
ครับผม ยากไหมผม ถ้าจะว่าด้วยความยากง่ายเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันยากขึ้นแต่ว่ามันเสียเวลามากขึ้นครับเพราะว่าแทนที่เราอ่านบท แล้วก็จบแต่นี่กลายเป็นว่าหนึ่งเราต้องอ่านบทสองเราต้องดูที่เขาถ่ายมาทั้งหมดแล้วเวลาดูครับคือไม่ใช่ดูแค่ครั้งเดียวแล้วจบคือดูแล้วก็ดูซ้ำสองสามรอบอะไรเงี้ยดู10 กว่าตอนครับนะตอนนั้นแล้วก็ต้องมานั่งแกะผมดูแล้วผมก็ถ่ายคลิปในมือถือไว้อะครับ character เป็นแบบนี้แบบนี้จุดไหนที่มองเห็นว่าสำคัญ ก็เป็นเหมือนงานที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง step ครับ
อืม
อย่าง feedback เป็นยังไงบ้างคะ
อย่าง
feedback เหรอครับ
feedback
อย่าง teaser ออกไปอะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ว่าเรามาแทนมาเสียบแทนพี่
อ๋อก็ แฟนแฟนแฟนละครที่ติดตามผมอยู่ครับก็หนึ่งคือเขาจะมาโอ้ออกจากป่าแล้วนะไม่ได้บู๊แล้วเรื่องนี้มาเป็น romance เป็นดราม่า comedy อะไรอย่างนี้ก็ ดีครับแล้วก็ดีใจมากที่แฟนคลับทางฝั่งพี่เอสทุกคนก็แบบเปิดใจให้เราก็คือเหมือนแบบ
อืม
เขาก็ช่วย support กันเต็มที่
สำหรับตัวพี่หลุยคิดว่าคนดูจะงงไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นเอสอยู่มาเป็นพี่หลุยเลยอะไร
ครับ จะงงไหมเหรอครับผมว่าด้วยตัว ผมไม่น่างงครับคือถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงตัวเนื้อละครนะครับเนื้อละครเนี่ยคือการเปลี่ยนเนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนเลย เปลี่ยนในรูปแบบที่ว่าพี่เอสเขาวิ่งออกนอกห้องนี้ไปแล้วผมเข้าอีกห้องหนึ่ง อันนี้เป็นการเปลี่ยนแบบนี้เลยแต่ว่าในเวลาเดียวกันนะครับคือตอนที่พี่เอสประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่โตระดับประเทศครับแล้วมั่นใจครับว่าทาง ผู้ชมทุกคนแฟนละครทุกคนก็พอจะทราบเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็เปิดใจรับ
กลัวบ้างไหมว่ามันจะมี
ครับผม
เปรียบเทียบว่าเออพี่เอสเล่นแบบนี้เราเล่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบเล่นเป็นยังไงดี
เออ
ครับ
กว่าอะไรอย่างงี้ดีกว่า
ไม่กลัวครับแต่ว่ามั่นใจว่ามีเปรียบเทียบอยู่แล้ว
อืม
ต้องมีเปรียบเทียบอยู่แล้วครับต้องมีทางแฟนคลับพี่เอสแฟนคลับผมหรือว่าจะเป็นทาง
อืม
ผู้ชมทั่วไปก็ที่ดูมา10ตอนแรกอะครับเขาอาจจะอินกับตัวละครที่พี่เอสเล่นไปแล้วแล้วผมมาอีก10ตอนหลังเกือบ20ตอนเนี่ย
อ่า
มันเป็นการเปลี่ยนแบบ รวดเร็วมากนะ
อ่าอ่าใช่
มีเปรียบเทียบอยู่แล้วครับแล้วก็แน่นอนว่าก็มีคนชอบมีคนไม่ชอบแน่นอนแต่ว่าเรา ก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับ
เราคิดไว้อยู่แล้วว่าต้องมีเราเตรียมตั้งรับไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ครับผมครับ
แต่เราอยากไปดูผลงานเนาะ
ครับผม ก็เป็นเรียกว่าเป็นหน้าที่จำเป็นจริงๆที่เราจะต้องมาทำณตอนนั้นครับ
เออ เพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คาดคิดว่าเหตุการณ์จะเกิด
ครับ ไม่ได้คาดคิดครับแล้วก็คือความจริงถ้ามีตรงจุดไหนสำหรับผู้ชมที่ได้มาดูนะครับก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าก่อนเลยว่าแบบถ้าตรงไหนที่ไม่โอเคอะไรยังไงครับ
ขออนุญาตถามเรื่องความรัก นิดหน่อยครับพี่ถามเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ครับ
ความรัก
ก็เป็นคุณหมอหัวใจ
อ๋อเรื่องเลยเหรอเป็นเรื่องเหรอ ชีวิตเราล่ะ
ชีวิตก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับก็มีคุยมีอะไรอยู่ครับแล้วก็
อืม
แบบได้ศึกษากันได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตั้งใจจะเปิดให้แบบ คนอื่นได้ทราบบ้าง
คือความจริงเราก็ไม่ได้ปิดนะเราไม่ได้ปิดแต่ว่าเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ประกาศไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่เราไม่ใช่แนวที่เหมือนแบบไปสวีทแล้วก็ลง
อืม อืม
IG หรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่ว่าไปไหนก็ไปด้วยกัน
ตัวเขาก็เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจใช่ครับเขาก็ค่อนข้างคลุกคลีกับวงการบันเทิงเยอะอยู่
อืม มี อืม
ครับผม
มีหวานหวาน moment หวานหวาน
มีครับ
บ้างไหมคะมีใช่ไหม
<laughs> มีครับ มีอยู่ครับมีอยู่
เออเราเป็นคนข้างรักนะครับพี่หลุย
ก็คลั่งนะครับก็ จะ วัยรุ่นอาจจะคลั่งกว่านี้แต่พอมาวัยเนี้ยก็คือเหมือนแบบโฟกัสเรื่องงาน
อืม
โฟกัสเรื่องงานผมว่า ความรักที่มันลงตัวเนี่ยมันก็คือหนึ่งคนสองคนเข้ากันได้นะมีจุดประสงค์เดียวกันมีเป้าหมายเดียวกันอนาคตมองเห็นภาพแบบในแนวทางเดียวกันคือที่สำคัญปัจจุบันนี้คือเราเห็นภาพอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เรียกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทของเราเขามองเห็นภาพตรงกับเรา
อืม
เราช่วยกันเดินไปข้างหน้าช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ
อืม
เนี่ยแหละครับผมว่าตรงนี้มันทำให้เราเหมือนแบบสามารถไปได้
เราศึกษาดูใจกันมานาน
ผมน่าจะเกือบ3 ปีแล้วครับ2 ปี2 ปีกว่าใช่ครับ
3 ปีเริ่มคิดวางแผนแต่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ก็เอาจริงๆยังไม่ได้คิดไปถึงจุดนั้นครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายหนึ่งที่เราตั้งเอาไว้แล้วเราก็คุยกันว่าเราไปให้ถึงเป้าหมายนี้ก่อนพอเราไปถึงเป้าหมายนี้เสร็จอนาคตเราว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออ
อันนี้บอกได้ไหมเป้าหมายเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เป้าหมายน่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน
อืม
หน้าที่การงานคือตอนนี้ก็ทำรายการอยู่ด้วยครับก็คือก็ช่วยกันทำด้วยก็
อืม
เนี่ยแหละครับคือเรื่องรายการแล้วก็เรื่องงานส่วนอื่นๆครับคือเรียกว่าเป็นคนบ้างานทั้งคู่ดีกว่าผมก็เป็นคนบ้างานมากอยู่ว่างไม่ได้ครับส่วน เขาก็เป็นคนที่ทำงานค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะพี่หลุยค่ะ
พอมาเป็นผู้ผลิตแล้วเป็นยังไงบ้างพี่พอมาเป็นผู้ผลิตรายการเองแล้วเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ เหนื่อยครับ <laughs> คือรู้เลยว่าเหนื่อยคือตอนแรกเราเป็นนักแสดงเราอยู่เบื้องหน้าอย่างเดียวครับก็ไม่ได้คิดว่าแบบงานเบื้องหลังจะโหดขนาดนี้แต่พอได้มาทำจริงๆอะครับกลายเป็นว่าเบื้องหลังเนี่ยเหนื่อยมากเหนื่อยแบบเรา ยิ่งแบบช่วงแรกๆกว่าจะเซตตัวครับ3 เดือนแรก4 เดือนแรกเนี่ยเราต้องประสานหลายฝั่งกว่าจะแบบประสานลงตัวคุยกันเข้าใจหมดแล้วก็รายการเนี่ยเป็นอะไรที่ run ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์เรื่อยๆเรื่อยๆช่วงแรกคือแบบอดหลับอดนอนครับอดหลับอดนอนแล้วก็ ทำงานแบบเยอะเยอะมากครับเหนื่อยแต่ว่าสนุกและที่สำคัญที่สุดก็คือได้ประสบการณ์ คือได้ประสบการณ์ได้มาทดลองทำอะไรที่ในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนแล้วก็ทำให้เราได้เข้าใจแบบ หัวใจของพี่ๆที่ช่อง7ทุกคนเลยแล้วก็ไม่ว่าจะที่ไหนที่อื่นด้วยที่ทำงานด้าน production เบื้องหลังเนี่ยครับคือสำคัญมากคือเราได้เรียนรู้งานเรามาจากนักแสดงเราไม่ได้เชี่ยวชาญด้านการผลิตรายการเราไม่ได้รู้เรื่องด้านการผลิตรายการแต่พอเรามาเนี่ยเราได้เรียนรู้ พี่ๆทุกคนก็จะให้ trick เราตลอดทำแนวนู้นแนวนี้อะไรแบบนี้ครับ
ชื่นชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างหน้ากล้องกับหลังกล้อง
เอาจริงๆผมว่าเสน่ห์มันแตกต่างกันนะทั้งสองอันน่ะใช้เวลาเยอะ consume เวลาค่อนข้างมากแต่ว่าหน้ากล้องเนี่ยมันจะ soft กว่าหน้ากล้องคือแบบ เราไปเล่นเป็น character เล่นเป็นตัวละครแต่ว่าหลังกล้องเนี่ยเราได้ผลิตเราได้ create เรา create ภาพที่ใหญ่กว่าหน้ากล้องครับคือหน้ากล้องคือ create ในฐานะตัวละครแต่หลังกล้องเรา create แบบทั้งวงจร ของรายการรายการหนึ่งสนุกดีครับชอบครับ
เริ่มต้นคือสองรายการเลยคือติดลมบนแล้วก็
ใช่ครับ
ทั้งสองรายการความต่างกันยังไง
ครับก็เริ่มต้น2รายการพร้อมกันเลยนะครับก็ติดลมบนกับเสียงจากหลุมครับในมหาชนทอล์กนะครับติดลมบนเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เน้นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมก็คือจะเชิญนักธุรกิจระดับ top 100ของประเทศมาพูดคุยครับพิธีกรก็ไต้ฝุ่นนะครับปากเพชรครับก็มาพูดคุยสร้างแรงบันดาลใจต่างๆส่วนเรื่องรายการเสียงจากหลุมเป็น คนที่พบเจอเรื่องลี้ลับก็จะมาเล่าเรื่องผีในรายการครับก็พิธีกรก็จะเป็นชอนและก็เจน่าใช่ครับ
ทำรายการแล้วต่อยอดไปผู้จัดละครเลยไหมคะ
ก็คงเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่ว่าถ้า
อ่า
คือถามว่าสนใจไหมสนใจใช่ครับแต่ว่าเรื่องอันนั้นก็คงเป็นเรื่องอนาคตเป็นดูว่าเราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สนใจครับ
ใจ ผู้ใหญ่
สนใจพวกหนังพวกอะไรพวกนี้
ผู้ใหญ่แยบแยบชวนหรือยังคะ
ยังครับยัง
ยัง <laughs> อ่าโอเคงั้นเราติดตามเนาะ
ครับ ครับผม
โอเคพี่ไว้ขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสื้อกันนะครับพี่ค่ะ
ครับ